Test ที่2เนี่ยชื่อว่าการทดสอบโดยการเปรียบเทียบนะครับ หรือว่า Comparison test test ที่มันมีคำว่าเปรียบเทียบเนี่ย นะครับ มีคำว่าเปรียบเทียบเนี่ย หรือว่ามีคำว่า comparison เนี่ยมันจะมีอยู่2 test นะครับ ก็คือ test นี้กับ test ต่อไปนะครับ ซึ่งการเปรียบเทียบเนี่ยคืออะไรนะครับ ดูนะ การเปรียบเทียบคืออย่างนี้ครับ การเปรียบเทียบคือว่า เราจะมีการเปรียบเทียบกันระหว่าง an นะครับ มีการเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือ bn โอเคไหมครับ จะมีการเปรียบเทียบกันแบบนี้ นะครับ แล้วอะไรคืออะไรบ้างนะครับ an เนี่ยนะครับ พี่จะเรียกนะครับ พี่จูจะเรียกของพี่เองนะ อันนี้คือโจทย์เนาะ an เนี่ยคือโจทย์ sigma an เนี่ยคือโจทย์นะครับ ส่วน sigma bn พี่จูเรียกของพี่เองนะ ว่าตัวเทียบ ตัวที่จะมาเปรียบเทียบอ่ะ พี่จะเรียกว่าตัวเทียบ โอเคนะ พี่จะเรียกว่าตัวเทียบนะครับ ซึ่ง ตัวเทียบเนี่ยนะครับ ฟังให้ดีนะ จะต้องคิด 2 ชั้นนะครับสำหรับ test ต่อไปนี้นะครับ จะต้องคิด 2 ชั้น เงื่อนไขของตัวเทียบคืออันที่1นะครับ อันที่1นะครับ เราจะต้องรู้ว่า อนุกรม B อนุกรมเนี่ยลู่เข้าลู่ออก นะครับ คือโจทย์เราไม่รู้อยู่แล้ว โอเคป่ะ มันเป็นโจทย์เราไม่รู้อยู่แล้ว แต่เราจะต้องเอา bn เนี่ยมาเปรียบเทียบกับ an โดยที่ bn ตัวเนี้ยจะต้องรู้2อย่าง ที่1ก็คือรู้ว่าลู่เข้าลู่ออกก่อน นะครับ ลู่เข้ากับหรือลู่ออกก่อน อันดับแรก ส่วนที่2นะครับ น้องจะต้อง รู้ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า an ครับ ต้องรู้2อย่างครับ นะครับ รู้ว่าน้อยกว่าเท่ากับหรือมากกว่าเท่ากับ an นะครับ เราต้องรู้2ข้อนี้ครับ ทีนี้ น้องคิดว่าเรามีอนุกรมอะไรไหมอ่ะที่เรารู้แน่ๆว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกอ่ะเวลาที่เราเลือกมา มีไหม มีอนุกรมอะไรไหมคุ้นๆคราวที่แล้วไหม เหมือนคุณไหมว่ามันจะมี2อนุกรมที่เราคุยกันไปก่อนที่จะขึ้น divergence test อนุกรมนั้นคืออะไรบ้างครับ
ไอพีกับไออะไรเศษแยกเศษส่วนอะไรนั่นน่ะ
เลขา นั่นแหละใช่ใช่ได้ถือว่าได้ครับถือว่าได้ <laughs> อ่ะก็คือ P กับเลขาอ่ะโอเคนะครับถือว่าได้อยู่ นะครับก็คือ2อนุกรมนั้นน่ะที่เป็นอนุกรมที่เป็นตุ๊กตาในการเปรียบเทียบนะครับก็จะเป็นไม่อนุกรม P ครับก็เลขาครับ ก็อนุกรมเลขาครับเพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นอนุกรมที่เรารู้ไงว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกตั้งแต่แรก โอเคปะ อ่ะจดไปนะครับ concept เนี้ยนะครับจะเป็น concept คล้ายๆกันกับ test ต่อไปก็คือ test ที่3ที่ชื่อว่า limit comparison test เพราะมีคำว่า compare เหมือนกันนะครับไอตัวที่จะ compare เนี่ยก็จะต้องเป็น p กับเลขาเหมือนกัน โอเคนะครับ ได้นะ อ่ะทีนี้ เนาะครับตรรกะมันง่ายมากเลยครับว่าทำไม test นี้มันถึงเกิดขึ้นครับพี่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับมันไม่ได้ยากเลยจากการเข้าใจตรงนี้นะครับอ่ะเนาะครับ ตอนนี้เรามี AN AN เป็นอะไรนะ AN เป็นอะไรนะครับ AN เป็นอะไรนะ เป็นอะไร AN เป็นโจทย์โอเคไหมส่วน BN คือตัวเปรียบ ตัวเปรียบเราต้องเป็นตัวคนที่เป็นอนุกรมที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเราต้องรู้ได้ว่ามันลู่เข้าลู่ออกแล้วก็รู้ว่ามันนอกมากกว่าหรือน้อยกว่า AN ใช่ป่ะ ที่เป็นโจทย์ใช่ไหมอ่ะโอเคทีนี้ถ้าสมมุติว่า AN เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ BN คำว่าดูนะครับดูนะทฤษฎีของมันเนี่ยเรียบง่ายมากครับถ้า AN น้อยกว่าเท่ากับ BN ถ้าพี่แสดงเป็นแผนภาพซ้อนกันแบบนี้น้องคิดว่า AN อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก อยู่ในหรืออยู่นอก
ข้างในครับ
ข้างในครับเพราะมันน้อยกว่าถูกไหมงั้น AN จะอยู่ข้างในนะครับส่วน BN เนี่ยอยู่ข้างนอกเพราะมากกว่า แต่ BN เนี่ยมันเป็นอนุกรมที่เรารู้นะว่าลู่เข้าลู่ออกใช่ไหมตอนนี้มันมากกว่าทีนี้เขาบอกว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ย แล้วซิกมา BN ลู่เข้าอ่ะ AN ก็จะลู่เข้าด้วยหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าตัวที่มันมากกว่า ขนาดนี้น้องคิดว่ามากกว่ามีโอกาสลู่เข้าหรือลู่ออกมากกว่ากัน คิดตามพี่หน่อยถ้า BN มันมากกว่า AN แสดงว่ามันมีโอกาสลู่เข้าหรือลู่ออกมากกว่ากัน
ดูออก
ถูกต้องครับมันมีโอกาสลู่ออกมากกว่าแต่มันลู่เข้าอ่ะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าตัวนี้รอดไหมลู่เข้าชัวร์ถูกไหม ถูกไหมครับตัวนี้จะลู่เข้าชัวร์ เนี่ยครับ make sense ไหม make sense มาก ตัวที่มากกว่าแม่งดันลู่เข้าอ่ะ ไอตัวเนี้ยน้อยกว่าเนี่ยนะครับมันลู่เข้าง่ายกว่ามันต้องลู่เข้าชัวร์ๆอยู่แล้วนี่คือคำพูดข้างบนครับพี่จูไม่เคยจำมาเลยคำพูดข้างบนเนี่ยพี่จูจะจำแผนภาพแบบเนี้ยไปสอบ โอเคไหมครับพอถึงคราวที่ต้องเป็นโจทย์ Comparison test พี่จูจะวาดวงกลม2วงใครอยู่วงในใครอยู่วงนอกนะครับแล้วก็ใช้ทฤษฎีประมาณนี้แล้วก็เช็คว่ามัน make sense หรือเปล่านะครับอ่ะอีกอันนึงครับผมถ้าสมมุติว่า AN เนี่ยมากกว่าเท่ากับ BN นะครับอันนี้ใคร AN จะอยู่ในหรือนอกครับถ้าเป็นอย่างนี้ AN อยู่ในหรือนอก
อยู่นอกครับ
อยู่นอก AN อยู่นอกครับ BN น้อยกว่าก็จะอยู่ใน โอเคนะครับทีนี้คิดตามพี่ถ้ามันอยู่นอก เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาโฟกัสที่ BN เพราะ BN เป็นอนุกรมที่เป็นตัวเทียบใช่ไหม AN มันเป็นโจทย์เราจะรู้ AN ทีหลัง BN เนี่ยเป็นตัวเทียบน้อยกว่าเนี่ยน้องคิดว่าน้อยกว่าเนี่ยมันมี โอกาส ลู่ออกมากไหม น้อยกว่ามีโอกาสลู่ออกมากไหม งงคำถามไหม น้อยกว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลู่ออกเนี่ย น้อยนะ เพราะมันน้อยกว่า แต่ถ้ามันลู่ออกล่ะ น้อยกว่าแล้วลู่ออกเนี่ย AN จะลู่เข้าหรือลู่ออกเราคิดตามดิ
ดูออกชัวร์
ถูกต้องครับ ต้องลู่ออกชัวร์ครับ ตัวนี้มันมากกว่า ตัวที่น้อยกว่ามันน่ะ มันบวกไปบวกมามันยังลู่ออกเลย ดังนั้นไอ้นี่มากกว่าไม่เหลือครับ make sense ครับ โอเคไหม แต่ถ้านอกเหนือจาก 2 กรณีนี้ วิธี Comparison test ก็จะไม่สามารถจะสรุปได้เลยนะครับ โอเคไหมมันนอกเหนือจากนี้สรุปไม่ได้เลยนะครับ เช่น ถ้า bn มากกว่า an แล้ว bn ลู่ออก <laughs> an ก็ไม่รู้ถูกไหมว่ามันลู่เข้าลู่ออก อย่างเงี้ยสรุปไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับ an มากกว่า bn แล้ว bn มันดันลู่เข้าอย่างเงี้ยมันก็สรุปไม่ได้นะว่า an จะลู่เข้านะครับ มันทำได้แค่ลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็ make sense อันนี้มีคำถามไหมครับ มีคำถามไหม ไม่มีนะ ยังอื่นอยู่ถูกไหมไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้โจทย์ยังไงนะครับ น้องครับคิดตามพี่เยอะๆ เรื่องอนุกรมเนี่ยคิดตามเยอะๆ แล้วมันมักจะไม่ได้คิดแบบ process เดียวอ่ะ มันจะคิด2 process คู่กัน แต่พอเราคล่องแล้วอ่ะ มันจะเร็วมากนะครับ2 process จะเกิดขึ้นเร็วมาก ตรงนี้ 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 ตรงนี้ปุ๊บ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันเขียนแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไร ถ้าเราไม่มี process 2 process ล่วงหน้า คือมันต้องเดานะ มันต้องเดา แล้วก็สุดท้ายมันจะเกิด process ขึ้นมานะครับ แล้วพอน้องมีขั้นตอนแบบที่พี่พูดแล้วอะเดี๋ยวน้องครั้งแรกที่น้องฟังน้องจะงง แต่ว่าเดี๋ยวน้องทำโจทย์มาสักพักนึงน้องจะเข้าใจคำพูดพี่นะครับ น้องจะรู้สึกว่าน้องมองอะไรก็ตอบได้เลยอะนะครับ 90% ของข้อสอบน้องมองตอบได้อะถ้าน้องทำแบบพี่พูดได้นะครับ ซึ่งพี่ว่าหลายคนทำได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปถึงจุดนั้นให้ดู อ่ะ โอเคครับ ตัวอย่างที่3/5ครับ จงเช็คว่าอนุกรมที่กำหนดให้เนี่ยเป็นอนุกรมที่ลู่เข้าหรือลู่ออกครับ ไม่ต้องหาผลบวกอนันต์อะไรเลยครับ เพราะมันไม่ได้หาได้อยู่ละ โอเค ทีนี้ ตรงนี้แน่นอนแหละนะครับ มันเป็น an แน่ๆ ถูกไหม เพราะว่าอันนี้คือโจทย์ใช่ปะอันนี้คือ an แน่ๆ เพราะนี่คือโจทย์ นะครับ อันนี้คือโจทย์ ใช่ไหมแสดงว่านี่คือ an แน่ๆ นะครับ อย่างที่บอกว่าการ compare เนี่ยนะครับ มันคือการ compare ระหว่าง sigma an ซึ่งก็คือโจทย์กับตัวที่เราต้องสร้างขึ้นมาเปรียบเทียบกับเขาใช่ไหมทีนี้คือมันยากตรงนี้แหละครับ ยากตรงที่ว่าเราจะต้องสร้างตัวที่เปรียบเทียบขึ้นมา ตัวที่เปรียบเทียบนั้นอ่ะต้องเป็นอนุกรม P ไม่ก็อนุกรมเลขา แล้วต้องรู้ว่าลู่เข้าลู่ต้องรู้ว่าลู่เข้าลู่ออก แล้วก็ต้องรู้ว่ามันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเจ้า an ตัวนี้นะครับตัวเทคนิคนะครับก็คือเราจะสร้างอนุกรมพวกนี้มาได้เนี่ยนะครับ ที่จะให้เป็น bn เนี่ยเราจะต้องกระจายครับให้มันอยู่ในรูปแบบที่มันง่ายกว่านี้ก่อนนะครับ พี่จุ้ยทำอย่างนี้แล้วกันนะครับ พี่กระจาย เข้ามา นะครับมันเหมือนกับน้องกระจายตรงนี้นะครับถ้ากระจายตรงนี้จะเป็น n กำลัง2บวกกับ 3n แล้วก็บวก2โอเคนะครับถ้าน้องทำนะแล้วน้องก็คูณ n เข้ามาอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะตัวหน้ามันจะกลายเป็น n กำลัง3บวก 3n กำลัง2บวกด้วย 2n ถูกป่ะ n กำลัง3บวกด้วย 3n กำลัง2บวกด้วย 2n นะครับ คิดตามพี่นะครับ น้องครับเอางี้ก่อนเอาง่ายๆก่อนนะน้องว่าตัวที่อยู่ในตัวส่วนเนี่ยมันคล้ายกับอนุกรมเลขาหรืออนุกรม p อันนี้มันจะเป็นอะไรนะค่าคงที่กำลัง n ใช่ไหมอันนี้คล้ายกับอนุกรมเลขาหรืออนุกรม p เพราะว่าตุ๊กตาที่เราจะเลือกขึ้นมาเป็น bn อ่ะมันจะต้องเป็นไม่ p ก็เลขาใช่ไหมเพราะมันเป็นอนุกรมที่ต้องรู้ว่ารู้เข้ารู้ออกก่อน น้องคิดว่า อย่างนี้แล้วกัน p กับเลขาลืมไปก่อนน้องครับอันนี้คือค่าคงที่กำลัง n หรือ n กำลังค่าคงที่
เอ็นกำลังค่าคงที่
มันคือ n กำลังค่าคงที่ดังนั้นนี่คืออนุกรมเลขาอนุกรม p ครับ โอเคนะครับนี่คืออนุกรม p นะ คล้ายๆอนุกรม p คล้ายๆนะครับไม่นี่ไม่ใช่อนุกรม p แต่นี่คล้ายๆอนุกรม p แสดงว่า concept ของเราคือเราจะต้องหาอนุกรม p เนี่ยมาเป็น bn แล้วเปรียบเทียบกับ an มันคล้ายกับอนุกรม p ถูกไหมอนุกรม p ก็คืออะไรอ่ะ1ส่วนด้วย n กำลัง p อ่ะซิกมาใช่ไหมแล้ว p เป็นอะไรก็ได้อ่ะ p เป็น 4 ก็ได้นึกออกปะ นะครับมันคล้ายอนุกรม p นะครับ ทีนี้ สมมุติว่าพี่ให้ an เนี่ยนะครับเป็นตัวนี้ เนื่องจาก คิดตามพี่นะแรกๆมันจะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าน้องไม่คิดตามน้องแบบเบอร์เวอร์เวอร์เวอร์อยู่อย่างเงี้ยไม่คิดตามพี่เลยเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ แต่ถ้าน้องเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับพี่จะพาน้องแบบ ไปสู่แบบความเทพเลยแหละพี่จะบอกให้ นะครับพี่ถามว่า น้องสามารถที่จะเลือกอนุกรม p สักตัวหนึ่งมาในเนี้ยเพื่อจะเปรียบเทียบกับ เนี่ยเลือกมาตัวหนึ่งนะเพื่อจะเปรียบเทียบว่ามันน้อยกว่าหรือมากกว่าได้ไหม กับตัวเนี้ย คำถามมันอาจจะดูแปลกๆยากไปป่ะสมมติว่าพี่อย่างนี้แล้วกันถ้าพี่เอาสักตัวหนึ่งมาที่พี่แน่ใจว่ามันมีค่ามากกว่าน้อยกว่าและเป็นอนุกรม p เนี่ยพี่เลือก1ส่วนด้วย n กำลัง3สมมติ พี่เลือกมาเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นอนุกรม p ที่ p เท่ากับ3นะครับพี่เลือกอนุกรม p มา p เท่ากับเรารู้อยู่แล้วถ้าเป็นอนุกรม p ยังไงก็รู้ว่าลู่เข้าลู่ออกนะครับแต่เราต้องรู้ด้วยว่ามันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าคำถามคือตัวขวาเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวซ้าย มากกว่าหรือน้อยกว่าครับ
A n หนึ่งส่วน n กำลังสามต้องมากกว่าหรือเปล่า
ต้องมากกว่าถูกไหม ถูกไหมถูกต้องนะครับต้องมากกว่าครับคือคนที่ดูไม่ออกเนี่ยคืออย่างนี้นะครับมีเป็นไม่ได้เหมือนกันครับมันจะแปลกๆนิดนึงใช่ไหมคืออย่างนี้สมมติว่าพี่บอกเราอย่างนี้พี่บอกเราพี่ถามเราอย่างนี้นะก็คือสมมติว่าเรามี1ส่วนด้วยสมมติว่าเป็นเท่าไหร่4บวก5บวก6อะไรเงี้ย กับพี่มี1ส่วน4อ่ะ เอาง่ายๆแล้วกันนะ1ส่วน4เนี่ยมากกว่าไอ้ตัวนี้นะเพราะไอเนี้ยมันคือ1ส่วนเท่าไหร่เนี่ย1ส่วน15อันนี้คือ1ส่วน4ถ้าเราเอามาแต่เลข4แน่นอนอะตัวนี้มากกว่าแน่ๆเก็ตนะ ดังนั้นเนี่ยพี่จูเลือกมาเป็น1ส่วน n กำลัง3ซึ่งมากกว่าเท่ากับตรงนี้ ทันไหม ทุกคนเก็ตไหม ขั้นตอนแรกพี่เลือกเพราะว่ามันเป็นอนุกรม p แล้วพี่จะรู้ว่ามากกว่าหรือพี่จะรู้ว่าลู่เข้าลู่ออกทันทีเพราะมันเป็นอนุกรม p นะครับ2คือพี่เลือกตัวนี้เพราะพี่รู้ว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับตัวนี้ซึ่งคือ an นะครับงั้นตอนนี้เนี่ยพี่จะเลือก นะครับพี่จะให้แล้วพี่เลือกมาแล้วนะครับพี่จะให้ นะครับ bn เนี่ย เท่ากับ1ส่วน n กำลัง3โอเคนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับพี่ก็จะมาตั้งสมมติฐานพี่ว่า เฮ้ยมันต้องลู่เข้าลู่ออกพี่ยังไม่เขียนก่อนนะ ที่จะพยายามคิดก่อนว่าเฮ้ยมันลู่เข้าลู่ออกวะอ่ะน้องครับตอนนี้ ใครอยู่วงในใครอยู่วงนอก ใครอยู่วงในใครอยู่วงนอกครับ ใครอยู่วงในครับ
bn อยู่นอกครับ
อ่ะ bn อยู่นอกใช่ไหมครับ ก็คือ bn อยู่นี่ an อยู่ใน น้องครับ bn ต้องลู่เข้าหรือลู่ออกครับถึงจะสรุป an ได้ bn ต้องลู่เข้าลู่ออกครับใหญ่กว่าต้องลู่เข้าลู่ออกถึงจะสรุปตัวในได้
ต้องลู่เข้า
ถูกต้องครับ bn เนี่ยจะต้องลู่เข้าครับ ถึงจะสรุปได้ว่า AN ลู่เข้าด้วยถูกไหมเพราะว่ามันอยู่วงในอ่ะมันลู่เข้าง่ายกว่าตัวนอกอ่ะมันลู่เข้ายากกว่ามันยังลู่เข้าเลยแล้ว ไอ AN ที่มันง่ายอยู่แล้วในการลู่เข้าเพราะมันเล็กกว่ามันจะลู่ออกได้อย่างไรใช่ไหมทีนี้เราคิดต่อ เพราะว่าถ้าเราไม่คิดเราจะเขียนไปเราจะลบเขียนแล้วจะลบอยู่นั่นแหละนะครับทีนี้คิดต่อครับ BN ของเรามันต้องลู่เข้าตัวนี้ลู่เข้าลู่ออกครับ ตัวนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกครับ
เข้า
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ เพราะนี่คืออนุกรมอะไร
พีพี
อนุกรม p ที่ p มีค่าเท่ากับ3 3 มีค่ามากกว่าเท่ากับมากกว่า 1 ถูกไหมซึ่งลู่เข้า พี่บอกแล้วนะครับว่าครั้งนี้เราใช้อนุกรม p กับเลขาค่อนข้างเยอะ โอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็น second thought นะ มันเป็นการคิด 2 จังหวะ โอเคนะ พี่เขียนให้ดูใหม่นะครับ ใครที่ไม่ทันเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆ revise กันนะครับ พี่จะให้ bn นะครับเป็น 1 ส่วน n กำลัง3นะครับ แล้วก็เนื่องจาก นะครับ เนื่องจากซิกมา bn เนี่ย เป็น อนุกรม p นะครับที่มี p เนี่ยนะครับเท่ากับ3เนาะ p เท่ากับ3เนี่ยมันลู่เข้านะครับ เพราะว่าการลู่เข้าของอนุกรม p ที่เราเรียนไปในคลิปที่แล้วแล้วเนี่ยนะครับ มันคือมากกว่า 1 ก็ลู่เข้าแล้วใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลู่เข้า ทีนี้จากวงกลมวงนี้นะครับ bn มันลู่เข้า เพราะฉะนั้น sigma an ลู่เข้าด้วย แต่ทฤษฎีนี้เราอ้างมาจาก Comparison test เราก็ต้องบอกว่าจาก Comparison test สรุปได้ว่าใช่ไหม นะครับ สรุปได้ว่า sigma an แล้วกันเนาะก็คือเกียรติโจทย์ครับ เพราะเราให้โจทย์เป็น an ไปแล้วนะครับ sigma an เนี่ยลู่เข้าด้วยครับ เข้าใจใช่ไหม ทันไหมครับพวกเรา แรกๆจะอื่นนะครับ แรกๆจะอื่นนะครับ แต่รับรองได้ครับ ถ้าคิดตามพี่แบบที่พี่พูด หรือใครที่ยังไม่เก็ตอย่างที่แบบคือคิดตามไม่ทันอะไรเงี้ยกลับมาดูอีกรอบหนึ่งครับ แล้วน้องจะเป็นคนที่มองอนุกรมพวกนี้ออกหมดเลย นะครับ คือน้องจะเห็นว่าติวเตอร์เก่งๆเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นพี่ก็ได้นะครับพี่ว่าติวเตอร์เก่งๆที่เขาแบบมองอนุกรมออกมันมีเยอะมากเลยนะครับ เพราะจริงๆพอมันทำโจทย์ถึงจุดนึงอ่ะมันมองตอบไปเลยครับ ทุกข้อเลยนะครับ เกือบทุกข้อนะครับ จริงๆนะครับ เรื่องอนุกรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแต่ทำโจทย์ถึงแล้วเราคิดตามอ่ะมันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายเลย โอเคนะครับ อ่ะอันนี้ทันไหมครับ พี่มีคำถามอ่ะนะครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรพี่มีคำถามเองแล้วกันนะครับ ตอนนี้คำถามก็คือว่า คือเมื่อกี้พี่เลือกตัวเนี้ย พี่เลือก1ส่วนด้วย n กำลัง3เนี่ย มาเป็น bn ถูกป่ะ ทีนี้พี่สามารถที่จะเลือก1ส่วนด้วย n กำลัง2หรือ1ส่วนด้วย n เนี่ย แทนได้ไหม อ่ะคำถามคืออย่างนี้นะครับ คิดตามพี่นะ ถามนะครับก็คือ bn เลือก เป็นอะไรได้บ้าง ข้อนี้ คำถามนี้ลึกนะครับ มีช้อยก็คือ ตอนนี้มันมีโอเคเราเลือกไปแล้วนะครับ1ส่วน n กำลัง3เราเลือกไปแล้ว แล้วมันก็ work ถูกไหม แล้วมันก็ work พี่ติ๊กถูกแล้วกัน นะครับข้อที่2เนี่ยนะครับพี่สามารถที่จะเลือกตัวอื่นได้ไหมอย่างเช่น เป็นอนุกรม p เหมือนกันนะครับ n กำลัง2แล้วก็3นะครับพี่เลือกเป็น1ส่วน n เฉยๆได้ไหมเป็นอนุกรม p ที่ p เท่ากับ1นะครับเนี่ยอีก2ตัวเนี้ยได้ไหม น้องคิดว่าได้ไหม ตัวไหนได้บ้าง น้องครับทั้ง3ตัวเนี้ย ทั้ง3ตัวเนี้ย มันมีค่ามากกว่าตัวนี้หมดถูกปะ คิดตามพี่ไหมคิดตามพี่ทันนะ ทั้ง3ตัวเนี้ยคือเราเอามาแค่ตัวใดตัวหนึ่งในตัวส่วนอ่ะมันต้องมากกว่า ตัวนี้ทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าตัวส่วนยิ่งน้อยมันยิ่งมาก อันนี้ตามทันถูกไหม ทีนี้พอมากกว่าปุ๊บอะมันจะเป็นวงกลมรูปนี้เสมอ ถ้าเป็นวงกลมรูปนี้ bn ต้องลู่เข้าถึงจะสรุปได้ว่าอะไรครับว่า an ลู่เข้า คิดตามพี่ แสดงว่าไอ้3ข้อนี้โอเคเราเลือกแล้วข้อที่1ผ่านข้อที่2เราเลือกได้ไหมและข้อที่3เลือกได้ไหมบอกพี่หน่อย ข้อที่2เป็นอนุกรมอะไร
สองได้ว่า
2ได้ถูกต้องครับเพราะอะไร
เหมือนกัน
ใช่เพราะว่ามันเป็นอนุกรม p ที่ p เท่ากับ2ซึ่งลู่เข้าถูกไหม ก็ได้ แล้ว3ได้ไหม
สามมันจะสรุปไม่ได้หรือเปล่า
ใช่3จะลู่ออกซึ่งสรุปไม่ได้ถูกต้องครับ3เนี่ยเลือกไม่ได้สรุปก็คือ3เลือกไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะ3เนี่ยเป็นอนุกรม p ที่ p เท่ากับ1ซึ่งลู่ออกพอมันลู่ออกเสร็จมากกว่าแล้วลู่ออกมันไม่สามารถจะสรุป an ว่าลู่ออกหรือลู่เข้าได้เลย ทันไหมครับ นี่คือค่อนข้างลึกนะเป็นโจทย์เบสิกแต่พี่แตกประเด็นไปเยอะมากเลยนะครับอันนี้โอเคไหม โอเคไหมครับ
โอเคอยู่
อ่ะ งั้นลองไปต่อกันดูนะครับข้อที่2เป็นอีกข้อหนึ่งที่พี่คิดว่ามันค่อนข้างที่จะสร้าง concept ที่ดีให้กับ การเอามาวิเคราะห์ Comparison test ครับอ่ะน้องครับ แน่นอนแหละนะครับ an เนี่ยมันต้องเป็นโจทย์อยู่แล้วไอเนี่ยคือ an อยู่แล้วนะอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ย an อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลยเนาะ อ่ะนี่ an นะครับเขียนกำหนดให้หน่อยก็ได้นะครับกลัวอาจารย์ไม่รู้ให้ an เนี่ยนะครับเท่ากับ1ส่วนด้วย n คูณด้วย2กำลัง n น้องคิดว่าช้อยของข้อนี้ เราจะเลือก bn เป็นอะไรได้บ้างครับ เราจะเลือก bn เป็นอะไรได้บ้างครับ bn คือตัวเปรียบถูกไหม จะเลือกเป็นอะไรได้บ้างครับ
N กับสองกำลัง n
1ส่วน n กับ1ส่วน2กำลัง n ถูกไหม นะครับ
อ่าใช่
อันนึงนะครับอันนึงก็คือ ช้อยหนึ่งก็คือ bn เนี่ยเท่ากับ1ส่วน n อีกช้อยหนึ่งคือ bn เท่ากับ1ส่วน2กำลัง n 1ส่วน2กำลัง n เนี่ยมันก็คือ เท่ากับ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง n ถูกป่ะ อันนี้พี่ไม่ได้สอนคือปกติแล้วนะครับถ้าง่ายที่สุดก็คือพี่พาเราทำเลยน้องพี่เลือกตรงนี้เป็นตรงนี้นะแล้วพี่ก็ทำเลยนะครับ แต่อันนั้นอ่ะการเรียนรู้มันจะเกิดได้ช้าและมันไม่ค่อย effective นะครับถ้าเจ๋งจริงนะครับพี่จะแสดงความเป็นไปได้ทั้งหมดให้เราดู นะครับแล้วเราเก็บให้หมดนะเราจะเห็นไอเดียนะครับแล้วสุดท้ายเราจะลู่เข้าสู่ความรู้พี่อ่ะพี่จะพยายามให้เราเก่งพอๆกับพี่ให้ได้นะครับประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยน้องครับทีนี้คิดตามพี่ทั้งสองตัวเนี้ย ก็สมมติเรามีตรงนี้อยู่สมมติว่าใครยังมองไม่เห็นเรามีสมมติว่าเรามี1ส่วนด้วย2คูณ3นะครับเรามี1ส่วน2คูณ3เนี่ย2ตัวนี้มันคูณกันเป็น2คูณ3แล้วกันคำถามคือ1ส่วน2กับ1ส่วน3เนี่ย มันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าตัวนี้ มากกว่าหรือน้อยกว่า2ตัวนี้ ตัว1ส่วน2 1ส่วน3ต้องมีค่าอะไรมากกว่าตัวนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ
ใช่
มันมากกว่าไอ้ตัวส่วนที่มันมี2ตัวคูณกันอยู่แล้วเพราะว่า2ตัวคูณกันตัวส่วนมันจะมากแล้วตัวส่วนมากทั้งหมดมันจะน้อยถูกไหมตัวหารมันเยอะนะครับทั้ง2ตัวนี้นะครับทั้ง2ตัวนี้มันมีค่า ตัวนี้จะมีค่า มากกว่า เขียนเป็นไงดีวะชื่ออย่างนี้ดีกว่ามากกว่าเท่ากับ an อยู่แล้ว มากกว่าเท่ากับ an อยู่แล้วทั้งคู่นะครับทีนี้ สมมติจริงๆแล้ว พี่ควรจะอธิบายละเอียดกว่านี้แต่พี่ขอถามก่อน ทีนี้คำถามคือคิดว่าพี่เลือกได้ทั้งสองตัวไหม
ไม่ครับ
ไม่ แล้ว ถ้าเป็นเราเราจะเลือกอะไร
ตัวล่างครับตัวล่าง
เลือกตัวล่าง
ต้องเช็คก่อนว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออก
ใช่ต้องเช็คก่อนว่าลู่เข้าหรือลู่ออกทีนี้เราอยากให้มันลู่เข้าหรือลู่ออกดีอะ
แล้วก็ลู่ออก
ถ้ามากกว่ามันควรที่จะลู่เข้าหรือลู่ออกดี BN มันต้อง BN มันมากกว่า
มากกว่า
เข้า
ต้องลู่เข้า
ลูกก่อนต้องลู่ออก
ถ้าน้อยกว่าต้องลู่ออกมากกว่าต้องลู่เข้าแต่ตอนนี้มันมากกว่าต้องลู่เข้าทีนี้ใครลู่เข้าครับ1กับ2
นะอ๋ออ๋อ
ใครลู่เข้าครับ2ถูกไหมเพราะว่าอันนี้คืออนุกรม p ที่ p เท่ากับ1ซึ่งลู่ออกไอ้นี่คืออนุกรมเรขาคณิตที่มี r เท่ากับ1ส่วน2 1ส่วน2มีค่าเป็น r ในอัตราส่วนที่มันลู่เข้า นี่คือการคิดในใจแต่ว่าน้องครับใครไม่ทันพี่ไม่ซีเรียสเลยนะแต่พยายามอธิบายให้เราคิดตามก่อน โอเคนะครับลองดูครับที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ต้องเข้าใจทุกคนก็ได้นะครับแต่พี่จะเปิดทางสู่เขาเรียกว่าเป็นการแบบสร้างระบบประสาทใหม่ให้เราก่อนตอนนี้โอเคไหม นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ซิกมา bn เนี่ย เป็นอนุกรม นะครับอนุกรม p ซึ่งอันนี้มัน p เท่ากับ1อ่ะมันลู่ออกถูกไหม คือต้องเข้าใจก่อนนะครับทั้ง2เคสเนี่ย ทั้ง2เคสเนี่ยมันเป็นแบบนี้หมดเลย เดี๋ยวพี่ทำให้ดูทีละเคสเลยก็ได้ เนี่ยทั้ง2เคสเนี่ยนะครับทั้ง2รูปพี่วาดให้ดูทั้งคู่เลย นะครับbn มากกว่า bn อยู่ข้างนอกนะครับ an อยู่ข้างใน โอเคไหม คือถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วน้องให้ bn เนี่ยมันลู่ออกอะ น้องมันไม่ไหวนะอย่างเงี้ย bn ที่ใหญ่กว่าลู่ออกมันไม่สามารถจะสรุป an ได้เลยนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือยังสรุปไม่ได้ถูกไหมถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไร a มันลู่ออกอะไอ้ bn มันลู่ออกอะยังสรุปไม่ได้ ก็ต้องไปใช้วิธีอื่นเนาะถ้าจะเลือกแบบนี้นะ สรุปไม่ได้ โอเคไหมอ่ะแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นตรงนี้ล่ะ ซิกมา bn เนี่ยเป็นอนุกรมอะไรครับ เป็นอนุกรมอะไร
เลขาคณิต
เรขาคณิต ที่มี r เนี่ยนะครับเท่ากับ1ส่วน2 absolute ของ r น้อยกว่า1ลู่เข้านะ ซึ่งลู่เข้า อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ อันเนี้ยเหมือนเดิมคือ bn มากกว่า an เฮ้ยแต่ว่า bn อ่ะมันลู่เข้าแล้วนะรอบเนี้ย มากกว่าแล้วลู่เข้าอ่ะสรุปได้ไหม ว่า an จะทำอะไรสรุปได้ไหม มากกว่าแล้วลู่เข้าสรุปได้ไหม
สรุปได้
สรุปได้ครับก็คือมันจะลู่อะไรด้วย มันจะลู่อะไรด้วย มันจะลู่เข้าด้วยถูกไหม
ลูก
นะครับ นี่ไงครับ นี่คือการ ทำให้แบบ เราพยายามคิดตามไม่ได้นะ นี่คือผ่านในหัว นี่คือผ่านในหัวพี่ โอเคไหม ไม่ จริงๆมันไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะครับ มันเป็นผ่านในหัว พอเราคิดเสร็จ อุ๊ย ตอนแรกเนี่ย1ส่วน n หรือว่า1ส่วน n กำลัง1ส่วน n หรือ1ส่วน2กำลัง n ดีวะ แล้วพอคิดสักพัก มันน่าจะ เอ้ย1มันมากกว่าต้องลู่เข้า1ส่วน n มันลู่ออก แต่1ส่วน2กำลัง n มันลู่เข้า งั้น bn จะต้องเป็นตัวล่างนะครับ งั้นพี่ก็จะเลือกช้อยนี้ พี่จะเลือกช้อยนี้ครับ จึงนะครับ ช้อยนี้เป็นช้อยที่ถูกต้องครับ ใส่มงกุฎให้มัน จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอเคครับ แล้วก็เขียนครับ นี่คือขั้นตอนการเขียนละ โอเคไหม พี่จะให้ หรือว่าจะเรียกว่าเลือกก็ได้นะ เลือก bn ก็ได้นะ แล้วแต่จะเขียนเลยครับ เลือก bn เนี่ยนะครับ เท่ากับ1ส่วนด้วย2กำลัง n ครับ โอเคไหมครับ โดยที่ นะครับ ซิกมา bn เนี่ยนะครับ เป็นอนุกรมเลขาคณิต จริงๆก็เขียนไปแล้วแหละ เขียนใหม่อีกทีก็ได้ อนุกรมเลขาคณิตนะครับ ที่มี r เท่ากับ1ส่วน2นะครับ absolute r เนี่ยน้อยกว่า1ซึ่งลู่เข้านะครับ เพราะฉะนั้น ซิกมา bn เนี่ยลู่เข้านะ หรือว่าเขียนว่าลู่เข้าเลยก็ได้เนาะ เพราะเราพูดถึง ซิกมา bn มาก่อนหน้านี้ละ โอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ยจาก Comparison test นะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในวงกลมข้างบนนี้แล้วนะครับ นั้นจาก Comparison test นะครับ นะครับ สรุปได้ว่า ซิกมา an นะครับ ลู่เข้าด้วย แรกๆมันจะปวดหัวปวดเฮดนิดนึงนะครับ แต่น้องเชื่อเหอะนะครับ คุ้มค่ามากๆที่น้องจะคิดตามครับ